สวัสดีครับ วันนี้ จะมา ดู โรงแรม อิมพีเรียล นราธิวาสพอดีผม มาในเมืองนราก็เลย ขอ ลงบันทึกประจำวันเพื่อถ่ายคลิปรีวิวโรงแรม อิมพีเรียล นะครับ โรงแรม อิมพีเรียล นะครับ เป็นโรงแรมที่มีที่พักเยอะมากนะครับ สามารถ จองที่พักได้ มีสระน้ำให้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็ อยู่ไม่ห่างจากหาดนราทัศน์นะครับ ถ้าใครจะ มาพักก็ สะดวกสบายนะครับ มีที่จอดรถ เป็นห้องพักที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็เขาจัดประชุมด้วยนะครับ สำหรับภาครัฐที่ จะจัด มีการประชุมอบรมหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ครับ ก็สามารถติดต่อทางโรงแรมเขาได้นะครับ พอดีผม ไม่ได้รับรีวิวอะไรจากโรงแรมหรอกครับ แต่ว่าผม รีวิวเองเนื่องจากผมได้ไปเอง แล้วก็ได้ไป ใช้บริการที่โรงแรม ก็ถือว่า ดีมากๆนะครับ เป็นโรงแรมหนึ่งที่ ใหญ่ในนราธิวาสนะครับ ถ้าเทียบกับโรงแรมอื่นๆนะครับ ทีนี้ ผมก็ บินไป ทั้งรอบของโรงแรมนะครับ ก็ดูสวยครับ ถ้าจากมุมสูงนะครับ ลองชมกันได้นะครับ บรรยากาศที่โรงแรมก็ สบายๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ วันที่ผมไปก็มี ส่วนใหญ่ก็ คนมาเลเซียครับ จะเข้ามาพักตรงนี้ ก็ถ้าใครอยากจะพักโรงแรมก็สามารถติดต่อได้นะครับ เขาอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ถนน พิชิตบำรุงนะครับ ตรง ใกล้ๆกับตรงข้ามกับตลาดสด ในเมืองนราธิวาสนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ผมไม่มีเบอร์โทรให้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของโรงแรมหรือว่า Facebook ของโรงแรมเขาอาจจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เผื่อท่านจะได้จองโรงแรมก่อน สำหรับคนที่มาจากไกลๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ มุมมองจากท้องฟ้าเป็นอะไรที่สวยงามมากครับ สำหรับ ใครที่หลงไหลมุมมองแบบนี้ จะให้ไปบินที่ไหนหรือว่ายังไงก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า หก ผมใช้แค่โดรนตัวราคาถูกๆนะครับ แต่ก็พอที่จะบินได้ แล้วก็มาตัดต่อเองบรรยายเอง นี่ก็อยากจะนำเสนอเท่านี้นะครับ บรรยากาศโรงแรม อิมพีเรียล นราธิวาส ขอบคุณมากครับที่ชมบรรยากาศของโรงแรมขอบคุณครับ